มาค่ะทุกคนวันนี้เจ๊โอจะพาไปเที่ยว สระบุรีปิดทองกันค่ะ พระพุทธบาทสระบุรีนะคะ ทุกคนสวยงามแบบนี้เลยค่ะ เจ๊ไม่ได้มานานแล้วนะคะเนี่ย เคยมานานโน้นแล้วค่ะ นี่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เขาบูรณะสวยงาม ทางเดินก็สะดวกสบายไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ นี่ค่ะมีที่สำหรับ ให้คน พิการขึ้นไปได้นะคะ นี่เลยค่ะ สถานที่สวยงามแบบนี้ ทั้งโบสถ์ทั้งวิหารสวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ พระพุทธบาทสระบุรี เป็นพระพุทธบาทที่เลื่องชื่อ คน มากราบไหว้มาปิดทองรอยพระพุทธบาทกันนานแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้เขาบูรณะสวยงามมากเลยค่ะ สถานที่ โล่งโปร่งอากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ นี่เดินมา จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ นี่ค่ะเขาทำทางลาดขึ้นด้วยนะคะ มีบันไดก็มีนะคะ ตามอัธยาศัยเลยค่ะ ถ้ามีผู้พิการมาด้วยก็เดินทางมาเองได้เลยค่ะ เพราะมีทางลาดให้รถขึ้นด้วยค่ะ นี่นะคะเจ๊รีวิวรอบ โบสถ์เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูตรง เดินรอบๆกันเลยนะคะ จะเข้าได้หลายทางนะคะทุกคน นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้ บรรยากาศวันนี้ก็ดีมากเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ ใกล้กรุงเทพ ใกล้นนทบุรีด้วยนะคะทุกคน เจ๊มาจากนนทบุรีนะคะ มาจากคณะของวัดเชิงเลนนะคะ เชิงเลนมาด้วย หลวงพ่อพามานะคะ คณะของหลวงพ่อ มากัน 30 กว่าชีวิตนะคะ มาบัสใหญ่นะคะ นี่เลยค่ะ ทางขึ้นมี หลายด้านนะคะ ตรงนี้ ขึ้นอีกด้านหนึ่งนะคะ เจ๊ก็ขึ้นด้านจอดรถอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่เลย เข้ามาแล้วก็ซื้อ ทำบุญหยอดตู้นะคะ ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เข้าไปกราบพระพุทธบาทด้านในนะคะ ปิดทองด้วยนะคะทุกคน ก็มาเป็นชุดนะคะ เราจะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วเขาเชื่อว่าการโยนเหรียญหรือว่าปิดทองด้วยอย่างนี้ถือว่าจะได้บุญมากเลยนะคะทุกคน หลวงพ่อแนะนำค่ะ เราก็ทำตามพระพุทธศาสนา ท่านแนะนำยังไงเราก็ทำอย่างนั้นนะคะ นี่เลยค่ะ ทองเหลืองอลามเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาให้ใบทองคำเปลวมาเราก็ปิดลงไปแล้วก็โยนเหรียญลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราโยนอธิษฐานดีๆนะคะ อธิษฐานไปแล้ว ปิดทองเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะมีทางวัดเขาก็จะมีคนมาคอยเก็บเหรียญขึ้นไปนะคะ นี่เลยค่ะ สวยอลามแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ทองคำขึ้นราคานะคะ แต่ทองคำเปลวไม่ขึ้นค่ะ เราทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ อลามเลยค่ะ สาธุ ไม่ขออะไรมากเลยค่ะ เจ๊ขอรางวัลที่1พอค่ะ <laughs> ขำๆกันนะคะทุกคน ทำบุญไม่ต้องอธิษฐานอะไรมากค่ะ แค่ให้มีสุขภาพดีแข็งแรง อายุยืนยาวส่งส่วนบุญส่วนกุศลให้บิดามารดาคนที่เรารักกันค่ะ นี่ค่ะ เกิดชาติหน้าฉันใดก็ขอให้ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อแม่อีกครั้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเราเอากระดาษที่ห่อทองคำเปลวไปทิ้งให้ถูกต้องนะคะ ในถังขยะนะคะ ทุกคนอย่าทิ้งเกลื่อนกลาดนะคะ อันนี้หลวงพ่อวัดเชียงเลนนะคะ ทุกคน ท่านคอยแนะนำตลอด แต่บางทีลูกศิษย์ก็จะไม่ค่อย <laughs> บางทีจำไม่ได้นะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ แล้วก็ฟังตอนท่านประกาศบนรถนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาที่เคยทำบุญนะคะ กับทางวัด มากัน30กว่าชีวิตนะคะทุกคน นี่ วันนี้เจ๊ใส่เสื้อขาวมานะคะ มาทำบุญเข้าวัด คิดว่าใส่เสื้อสีอะไรก็ได้นะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามเจ๊โอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า รับบุญด้วยกันนะคะทุกคน สาธุ สาธุ สาธุค่ะ